ครับก็สวัสดีเพื่อนๆนะวันนี้ก็ จะพามาฉีด ไอ ตัวยาไอปุ๋ยนะปุ๋ยทางใบนะ ก็ ฉีดปุ๋ยเนี่ยต้องฉีดในตอนเช้านะมันจะได้ผลดีที่สุดนะ ฉีด ไปเลยนะ ฉีดให้พอใบชุ่มนะ ประมาณนี้นะ ใบชุ่มนะ ก็ ใบการฉีดนะก็ ฉีดในช่วงนี้นะ ใบช่วงใบเพสลาดนะครับ จะได้ผลดีที่สุดนะครับใบเพสลาดในตอนเช้าแล้วก็อากาศเปิดนะครับ ตอนนี้ก็อากาศเริ่มเปิดแล้ว แต่ก็ยาตัวนี้ก็ เป็นยาไม่เชิง อินทรีย์นะเป็นยา แนวทางด้านเคมีนะครับก็ต้องใช้นะทุเรียน พาดูต้นอีกต้นกันต่อนะครับ ต้นนี้กำลังสวยเลยนะครับ พยายามฉีด ให้รอบๆทรงพุ่มนะครับรอบๆโคนต้น รอบๆทั่วใบนะครับ โอเคประมาณนี้ ตัวนี้เป็นยาที่เมานะไปฉีดทุเรียนนะครับ ก็เพื่อนๆต้องระมัดระวังนะครับ ต้อง ปิดจมูกให้ดีนะครับ เห็นพ่อผมบอกว่ามันจะเป็นยาเพลี้ยด้วยนะครับ กลิ่นก็โอเคเลยนะกลิ่น เนี่ย ประมาณนี้นะครับต้นทุเรียนนี่เป็นต้นทุเรียนบ้านที่ มีอาการเพลี้ยกระแจลงนะครับ เนี่ย โอเคเดี๋ยวพาไปดูอีกสักต้นหนึ่งนะครับ ต้นนี้ก็เริ่มกอนี้กอ3ต้นนะครับ ทุเรียนกอ3ต้นนี่เริ่มมีอาการ สวยขึ้นมานะครับสวยเลย เนี่ย นี่ โอเค ฉีดไปเลยฉีดให้ชุ่มทั่วใบนะครับ แต่ต้องระวังนะอย่าอยู่ใต้ลมนะครับ แต่ดีครับช่วงเช้าไม่ค่อยมีลม ต้องระวังตัวเองนะครับ ฉีด ผมไม่แน่ใจเหมือนกันมันจะมีอะไรบ้างนะแต่เป็นแนวเคมีครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ เป็นแนวทางอินทรีย์เคมีนะครับ ก็ใช้ร่วมกันนะครับ ทุเรียนต้องใช้เคมีบ้างนะครับ ไม่ใช่ว่าไม่ใช้เลยนะเพื่อป้องกัน พวกเพลี้ยนะพวกเพลี้ยส่วนเชื้อราเนี่ยใช้สารอินทรีย์ได้สบายเลยนะครับ แต่พวกเชื้อราเนี่ยบางทีอินทรีย์เอาไม่อยู่นะครับต้องพึ่งเคมีนะครับ ก็ฉีดทั่วใบไปเลยนะประมาณนี้นะครับ ก็ฉีดไอ้ชุ่มไปเลยนะครับนี่ชุ่มใบ เนี่ย นี่ ตอนนี้ก็แรกๆสวยนะครับแต่ตอนนี้อาการทรงๆอยู่นะครับหลังจาก เดินโดนมาหลายเรื่องนะครับนี่กำลังฟื้นตัวอยู่นะครับ เนี่ยการฉีดของผมก็จะประมาณนี้ครับฉีดให้ทั่วใบ ฉีดให้ชุ่ม เหมือน อินทรีย์ ก็เหมือนกันนะแต่ผมไม่ได้ฉีดทางใบนะครับฉีดตรงดินนะครับฉีดไอ้ตัวโคนนะครับถ้าเป็นอินทรีย์ เนี่ยก็จะประมาณนี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับ